สวัสดีครับวันนี้ช่องภูผาพาเที่ยวนะครับ วันนี้จะพาไปเที่ยว ท่าแขกครับแขวงคำม่วนประเทศลาวนะครับผมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฝั่งนครพนมนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ที่ด่าน ชายแดนนะครับผม ก็คือใครมีพาสปอร์ตก็คือ จะยื่นเอกสารได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีพาสปอร์ตก็คือทำบัตรผ่านแดนชั่วคราวนะครับ เอาบัตรประชาชน มาที่ตึกนี้นะครับจุดผ่านแดนชั่วคราว ค่าบริการคนละ 50 บาทนะครับผม เดี๋ยวไปซื้อตั๋วเรือนะครับคนละ60 บาทครับ อันนี้ทางลงเรือนะครับผมครับ นั่งเรือคนละ 60 บาทนะครับ ข้ามไป ฝั่ง ท่าแขกนะครับ ประมาณ 15 นาทีนะครับผม ในจุดจากข้างบนลงมานะครับ จุดผ่านแดนชั่วคราวของประเทศไทยครับ ที่จังหวัดนครพนมครับ บริเวณท่าเรือก็อยู่ตรงแถวใกล้ลานพญานาคนะครับผมครับ ตรงถนนคนเดิน จังหวัดนครพนมนะครับผม นั่งเรือ เรือพิจารณา นะครับดูเรือนะ ดูบรรยากาศ ดูเรือนะครับ เราได้
ไม่เอาเลย มองใกล้ๆนั่งเรือใช่หรอ โอ้ย มาเที่ยวเพียงเลย
ครับ นี่ทางขึ้นนะครับ ถึงเมืองท่าแขกนะครับผมครับ ข้างบนเดี๋ยวไป ตอนนี้ถึงฝั่งลาวแล้วนะครับ ท่าเรือ ตอนนี้ฝั่งท่าเรือฝั่งท่าแขกประเทศลาวนะครับ อันนี้ดูวิวจาก ด่านท่าแขกนะครับผม มองไฟฝั่งนู้นคือประเทศไทยนะนครพนมนะครับ จุดผ่านแดนนะครับ สารห้ามถ่ายรูปนะครับ ครับอันนี้ก็คือถึงที่ด่านผ่านแดนที่ท่าแขกนะครับผมครับ ตรงนี้ก็คือจุดผ่านแดนนะครับผมเรามาถึงแล้วก็คือ ใครจะแลกเงินก็คือจะมีร้านแลกเงินนะครับ ก็จะมีร้านตรงนี้ เดินเข้ามา ออกจาก ด่านเก็บด่านก็คือมันก็จะมีร้านนี้ ร้านนี้ก็แลกเงินเหมือนกัน มีรถมอเตอร์ไซค์เช่านะครับผม รถมอเตอร์ไซค์ให้เช่ารถยนต์ให้เช่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นออกไปนี้ก็จะเป็นรถสามล้อนะครับ รถแท็กซี่ให้เช่ารถสามล้อบริการนะครับ ส่วนมากเขาจะมานิยมที่ร้านนี้นะ ร้านนี้ แลกเงินนะครับ ก็จะมีขายซิม เปลี่ยนซิมแลกเงิน ร้านเหล้าซื้อของกลับประเทศไทยนะ ครับ อันนี้ ที่แลกเงิน อันนี้ก็จะเป็น ร้านของฝากนะครับ ร้านของฝากร้าน ซื้อกลับประเทศไทยได้นะครับ ครับ ขอทายนี่เด้อ
โดย แต่ร้านได้พี่
เอา
ขายของ
ใกล้ก่อน โอเค อันนี้ก็คือแลกซิมนะครับแลกซิมซื้อเบียร์เขาให้ซื้อเบียร์เขาให้ซื้อกลับจากป๋องครับ
หกกระป๋อง
หกกระป๋อง ถ้าเป็นขวดละ
หกขวดคือกัน
หกขวด อ๋อ ครับ ครับ อันนี้ท่ารถสามล้อนะครับผมครับ เหมาไปท่าฝรั่งนะครับผม ถ้ำนางแอ่นนะครับผม 1,200 นะครับผม โอเค สามล้อนะครับ มีโรงแรม ตรงนี้ก็จะมีเช่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับผม รถมอเตอร์ไซค์ ครับผม ครับ
จ้า ไป
ไปสบายๆ กันเลย
โอเค
ไปแลกกัน ไปแลกกันกีบก่อนเนาะ
อ๋อ แลกมาแล้วค่ะ
โอ้ แลกตรงนี้มันคุ้มค่ากว่า เข้าไปถ้ำนางแอ่นก่อนเนาะ
จ้า แม่น ไปถ้ำนางแอ่นก่อนค่ะ ไปวนกลับมาไอ้ถ้ำฝรั่ง
โอเค จากท่าแขกไปไอ้ถ้ำนางแอ่นจักโลครับ
20
20 โลเนาะ โอเคครับ
20 กิโล
20 กิโลครับ
แล้วก็ย้อนกลับขึ้นมาท่าฝรั่ง 3 กิโล
อ๋อ นี่ถนนอยู่ในเมืองท่าแขกนะครับ กำลังจะไปที่ถ้ำนางแอ่น อ๋อ อ๋อ เอาวันนี้วะ อ๋อ
เข้าไปประมาณ 300 กิโลไปเข้าเวียดนามเลย
อ๋อ เวียดนามประมาณ 300 โล ครับ ครับผม ถ้ำนางแอ่นนะครับผม อันนี้ทางเข้าถ้ำนางแอ่นครับ
สู่ความสูงได้แล้ว
อ่า
แสน
คนละ 150,000
คนละ 50,000
คนละ 50,000 ก็ในสิมีจ่ายแล้วคนละ 50,000
นี่จะกี่ปีแล้ว อายุ
11
เด็กเสียนี่ก็
อันนี้ด่านเก็บเงินนะครับ เข้าถ้ำนางแอ่นนะครับผม Welcome to ถ้ำนางแอ่นครับผม ทางเข้านะครับ
ปีสิบมัน10 ปี10 ปีไปเสีย
10 ปีคันสูงก็บ่ได้อีกแล้วเนาะ
ก็
มันต่ำกว่า10 ปี
ทางเข้าถ้ำนางแอ่นนะครับ บรรยากาศโอ้ แตน
อ่า
ตั๊กแตนโอ้ บรรยากาศ
นะครับ
โอเค
โอเคครับอ่าครับผม
ถึงแล้วทำมาเงินถึงแล้ว
โอเค
อันนี้เขาทำต้นโควิดครับพี่
อ๋อ
โหนข้างในถ้ำออกมาเลยเนี่ยเห็นไหมสองเส้น
อ๋อสลิงตัวนี้จากถ้ำมานี่
คนละ300 บาท
อ๋อ
แล้วก็มาลงที่สะพานแขนนะสะพานเนี่ย
โอเค
มาลงนี้มาลงนี้
เออ
มาเห็นสะพานนะ
เออเออ
สะพานเดินนะ
อ๋อ
โหนต้องปีนขึ้นบันไดขึ้นไปถ้ำเลยโหนออกมาเลย
เสียวเรา
ครับครับอืม
นี่ไง แล้วก็มาลงเนี่ย
เอาแค่เบิ่งเสียว
อืม
เอาสักชั่วโมงหนึ่งเนาะ
โอเคครับโอเคครับครับผมครับตายนี่นะ
โอเคโอเค
เนี่ยตรงนั้นนะครับอันนี้ลานจอดรถนะครับตรง ทางขึ้นถ้ำนางแอ่นนะครับ
เอาแม่ออก ไปว่าทาง
ทางขึ้น ถ้ำนางแอ่นนะครับ จะถ่ายไหมถ่ายป้ายได้ไหม นะครับ ตอนนี้ก็จุดบริการนะครับผมครับ ข้อมูล information พระเทพเสด็จนะครับ อันนี้พวก zipline ต่างโหนสลิง ครับ บริการขายตั๋ว ครับอันนี้ก็ทางปากเข้าถ้ำนะฮะ นี่บรรยากาศ ทางเข้าถ้ำ ทางเข้า ถ้ำนะครับ
ตะกี้ตอนมีน้ำไหลโหนอย่างนี้
มีทางเข้านะครับ อันนี้ทางเข้าถ้ำนะครับ เดี๋ยวจัง มันเขามี ปากทางเข้าถ้ำเนาะ ทางขึ้นนะครับ มีปากทางขึ้นถ้ำนางแอ่น ถ้าหน้าฝนก็จะมีน้ำไหลมาจากข้างบนนะ อันนั้นเขียนว่าไงทางออกอ๋อทางไป
ตรงนี้ก็สวยนะ
โอเค ทางขึ้นทางขึ้น ปกติถ้าหน้าฝนก็จะมีน้ำข้างล่างนะครับก็จะมีน้ำตกไหลลงมาจากข้างบน ไปเลย เย็นไหมผ่ะ เย็นเนาะ เมื่อกี้เราเดินมาใกล้เย็น สาธุ ไปไม่ยาก เดินทางปลอดภัย สาธุ เดิน ไปเลย
อ๋อนี่มันมีน้ำ มีหลายทางนะ ไปตรงนี้เลย ขวาซ้ายซ้ายซ้าย อ๋อนี่ทางออก อันนี้ก็ออกอันนี้คือเข้า เอ๊ะไม่เป็นเหมือนเดิม ไม่ทำไมตรงนี้มันเรียบจัง
อืม น้ำไหลลง
ทางเหนือ อ๋อไม่ไปเลย
สาธุ
ร้านพาไปดู
สาธุ ตรงนี้ยิ่งสวย ตรงนี้อลังการ
อ๋อตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นน้ำล่องเรือได้นะ ไป เดินเดิน สาธุถ้ำฤาษี
เรือล่อง
ตรงนี้ก็จะเป็นเรือสำหรับ ค่าใช้บริการคนละ300นะครับ ประมาณ1ชั่วโมงใช่ไหม
1 ชั่วโมงครึ่ง
1 ชั่วโมงครึ่งคนละ300การล่องเรือ
คือตรงนี้เป็นที่ทางลงที่เขาจะลงไปพายเรือ
อ๋อทางลงไปพายเรือ
มันให้ว่ายน้ำนะ
น้ำใสมาก
น้ำใส
ลึกมาก ไปเดินไปต่อเลย
เอาไม่ลงมาได้เลยว่า
เราเดินมาตรงนี้อะ
เอาปะ
ไปนี่ ทางลงใช่ไหม
ไปดูได้ลง ไม่ลง ขี้เกียจขึ้น
โอเค น้ำใสมาก
น้ำหยดใส่
ไป พามา มาแล้ว ขึ้นมา ลงไปไหน มันไม่มีทางไปนะ มันไม่มีทางไปหรอก เอาขึ้นมาเลย อันนี้ทางออกนะครับ ทางลง ตรงนี้ทางลงนะครับ น้ำใสมาก ทางขึ้นนะครับ ปกติตรงนี้เวลาหน้าฝนก็จะมีน้ำตกลงมาจากฝ้าเพดานเนี่ยครับผม ในหน้าแล้งอะ ตอนนี้เรามาเดือนมีนาคมนะครับ ตอนนี้ ก็เลยไม่มีน้ำ
ปกติเนี่ยเขาบ่ให้ลงไปหลุม